สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ มีร้านยำร้านใหม่ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับกับร้านยำโคตรเยอะ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ้าของชื่ออะไรครับ
ชื่อโบค่ะ
ชื่อคุณโมเนาะ
โบค่ะ
คุณโบนะครับขออภัย แล้วคุณนุ่นกับคุณเจนมาป่ะครับ
อ๋อไม่มาค่ะ
คนหลังไม่ใช่ชื่อเจนใช่ไหม คนหลังชื่ออะไรครับชื่อจวบ <laughs> หยอกเล่นกันขำๆนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านยำน้องใหม่มาแรงเลย เพิ่งเริ่มขายมาได้ประมาณเกือบ5 เดือนเนาะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่า น้องใหม่แล้วก็ไฟแรงนะครับ
อันนี้ลูกค้าสั่งยำวุ้นเส้นค่ะรวมมิตรรสจัด
ยำเส้น ดูน้ำยำนะครับนี่ น้ำยำดีทำอะไรก็อร่อยนะครับนี่
น้ำยำดีกินกับอะไรก็อร่อย
พูดสโลแกนก็ผิดอีกผม
อันนี้น้ำตาลค่ะ <laughs>
ร้านที่จะพร้อมขายกี่โมงครับ
ถ้าเกิดทางร้านจะพร้อมขายตั้งแต่เที่ยงค่ะ
ครับ
ตั้งแต่เที่ยงจนถึง3 ทุ่มหรือว่าสินค้าหมดจนกว่าสินค้าหมด
ครับ
ถ้าช่วงกลางวันก็จะเป็น Delivery จะเยอะค่ะ ถ้าเป็นช่วงเย็นหน่อยก็จะเป็นลูกค้าหน้าร้าน Delivery ก็ปะปนกันไปค่ะ
ครับ แต่ยังไม่มีให้ทานที่ร้านเนาะ
ยังค่ะยัง
อนาคตข้างหน้าไม่แน่นะครับ
ตั้งใจไว้เหมือนกันค่ะ
ครับ ชุดนี้คือ
กุ้งเผาครับ
100 บาทใช่ไหมครับ
ครับผมตัวนี้มันจะมีแล้วแต่หน้ามันครับแล้วแต่ไซส์ขนาด มันจะมีไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็กกว่านี้ก็มีครับถาดละ100ถาดละ200อย่างเงี้ยครับมันจะมี
อ๋อ
ช่วงเทศกาลมันก็จะมีแล้วแต่ขนาดครับผม ครับผม
เป็นยำมาม่านะคะ
พอเริ่มมืดลูกค้าก็เริ่มมาแล้วครับ เพราะว่าลูกค้าของทางร้านเนี่ยจะออกเย็นหน่อยนะครับเพราะช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนเนาะ ที่นี่จะใช้หม้อแยกเหรอครับ
จะเป็นหม้อแยกค่ะเพราะว่ามีอิสลามทานด้วยค่ะ
อ๋อครับ
ใช่
ก็คือ มั่นใจได้เลยนะครับเพราะว่าทางร้านแยกหม้อให้
ยำหอยนางรมเหรอลูกจะเขียนระวังไว้เลย ให้ลูกค้าหลบแดดก่อนก็ได้นะ อันนี้จะเป็นยำมาม่าค่ะ
นะครับ ทีเด็ดอยู่ที่ น้ำยำนะครับนี่ ที่นี่จะเป็นสูตรน้ำยำสองแบบ เรียกได้ว่าแซ่บลืมโลกแน่นอนเพราะว่า ลูกค้าให้การตอบรับดีมากครับ นะฮะ กะละมังมันเริ่มเลย
นี่ค่ะยำมาม่า 50 บาทค่ะ
นี่ สุดยอดครับ
ใส่ถ้วย มีกะละมังมาหน่อยจ้า หอยนางรมเทไว้เลย อันนี้ต่อไปจะเป็นยำหอยนางรมค่ะ
ยำหอยนางรมนะครับ
ลูกค้าขอรสจัด ยำวุ้นเส้น2 ถุงนะคะ จ้า ขิงมะม่วงให้หน่อยค่ะ
นี่ครับ
ยำหอยนางรม
ยำหอยนางรม เท่าไหร่ครับ
60 บาทค่ะ
60 บาทนะครับ
แล้วก็ยำวุ้นเส้น3ชุดนะ
วัตถุดิบเนี่ยทางร้านก็จะโปะน้ำแข็งไว้นะครับ เพราะช่วงนี้อากาศร้อนเนาะ
ใช่ค่ะ ของทะเลต้องถึงน้ำแข็งค่ะความสดจะคงอยู่
นอกจากจะยำแล้วที่ร้านก็ยังมีกุ้งเผานะครับ พร้อมน้ำจิ้มแซ่บๆจำหน่าย
ยำหอยนางรมค่ะ
ถ้าไซส์มาตรฐานเนี่ยทางร้านจะขายอยู่ชุดละ100 บาทนะ
ค่ะ
แต่อย่างวันนี้นะครับ
วันนี้จะเป็นไซส์จัมโบ้ค่ะ
วันนี้เป็นไซส์จัมโบ้ก็จะชุดหนึ่ง200 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะวันนี้หาไซส์เล็กไม่ได้จริงๆครับ
ใช่ค่ะช่วงเทศกาลตอนนี้กุ้งจะหายากนิดนึงค่ะ
ครับ แต่ยิ่งมีข่าวเรื่อง
ใช่ค่ะ โควิด แต่กุ้งที่ร้านมั่นใจได้ค่ะเป็นกุ้งที่มาจากบ่อเองค่ะเป็นกุ้งที่เลี้ยง
ทำให้ ครับ เป็นกุ้งแม่น้ำนะ
ใช่กุ้งแม่น้ำ
ไม่ใช่กุ้งทะเลนะครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วแม่ค้าไม่เกรงใจเนี่ยจะลงไป หากุ้งในแม่น้ำปราจีนให้แล้วครับ
จะลงไปโดดเองเลย เส้นหนึ่งชุด แยกไป3ชุดนะคะ ยำสั่งได้เลยค่ะ
แยกถุงค่ะ
ยำโคตรเยอะพิกัดก็ ปราจีนบุรีนะครับ
ตลาดถนนคนเดินค่ะ
search คำว่าตลาดถนนคนเดินนะครับ
หรือปักหมุดมาที่ร้านยำโคตรเยอะได้เลยค่ะ
Google รู้
กูก็รู้ ต้องไปกลับรถมารอบนึงก่อนค่ะถึงจะถึงหน้าร้าน
ครับ พิกัดหาง่ายๆนะครับติด กับเซเว่นเลย
50สักครู่นะครับ สักครู่ค่ะ ไวกว่านี้ค่ะเฮีย เฮียจะต้อง ไวกว่านี้ป่ะ ไวอีกค่ะเราต้องคืนแต่ต้องทำงานชุดที่สองค่ะ
ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่อัธยาศัยดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของหรือผู้ช่วย แวะมาชิมยำมาพูดมาคุยกันได้นะครับ สุดยอด
ขอไวกว่านี้ค่ะเฮียเร็วกว่านี้ค่ะเฮีย <laughs>
ผู้ช่วยช่วยตั้งแต่เปิดร้านมาเลยปะ
ใช่ค่ะก็จะมาช่วยจัดร้านค่ะน้องจะมาช่วยจัดร้านช่วยหั่นของ
อ๋อ นับแต่นี้ไปพรุ่งนี้คงจะโดนไล่ออกแล้วนะครับ
<laughs>
น่าจะโดนยากค่ะเพราะเวลาเจ้าของร้านจะหนีเที่ยวเจ้าของร้านต้องลาค่ะลางานกับลูกน้อง <laughs>
คุยกันขำๆนะครับ
น่าจะหนูน่าจะอยู่ยากแล้วค่ะ
ไม่ได้อยู่ยากแล้วค่ะ พรุ่งนี้คงไม่ได้เห็นน้องแล้วนะคะถ้าน้องมา ถือดีๆลูก
สามชุดค่ะ 150
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเจ้าของร้านยำโคตรเยอะนะคะยังไงฝากร้านยำโคตรเยอะด้วยนะคะอยู่ที่ตลาดถนนคนเดินปราจีนบุรีเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึง3 ทุ่มนะคะหรือก็เปิดทุกวันแล้วก็หยุดทุกวันเสาร์ค่ะถ้าเกิดแวะผ่านไปผ่านมายังไงฝากร้านยำโคตรเยอะด้วยนะคะขอบคุณค่ะ